สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel แล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ว่าแม่ทิพย์ก็ว่างจากการไปทำงานอยู่ซ่อมบ้านจ้า แม่ทิพย์ก็เลยมาเข้าสวน เข้าสวนคือเก่าจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้ไปทางพุ้นแม่ทิพย์ก็มาเข้าสวนจ้ะเพื่อนๆ ลมจ้ะเพื่อนๆ ตื่นลม แม่ทิพย์จะมาปลูกถั่วลันเตาตื่มแม่จ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์ปลูกไว้แล้วนี่ 18 ต้น บัดนี้รู้สึกว่าไอ้หยังบุมากัด สงสัยสิมีหนูอีกแล้วมั้งจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยกัด หนูกัดอีกแล้วตัวหนึ่ง ตะกี้มันอยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้แม่ทิพย์เอาออกมา แม่ทิพย์ว่ามันใหญ่เติบแล้วจ้ะ นะ ต้นเขาใหญ่เติบแล้ว แม่ทิพย์ก็เลยเอาออกมา บัดนี้รู้สึกว่ามันมีหยังบุมากัดอีกนี่จ้ะ แม่ทิพย์ลองเอาปากลงอีกมึง เพราะว่ากัดขึ้นเลยแม่จ้ะ ก็สิแม่นหนูล่ะจ้ะ กัดขึ้นเลย แม่ทิพย์ก็เลย แต่ว่าแม่ทิพย์ลองเอาลงแปะมึงว่าสิเป็นจั่งใด แม่ทิพย์สิมากล้าเพิ่มจ้ะ เพราะว่าแฟนบอกว่า 18 ต้นนี่รู้สึกว่ามันน้อยอยู่ว่าซั่นว่า แม่ทิพย์ก็เลยสิมากล้าตื่ม บัดนี้ก็กับสิแยกเบี้ยไอ้มะเขือเทศพร้อมจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เบี้ยมะเขือเทศแม่ทิพย์เอาออกมาจากในบ้านแม่จ้ะ แม่ทิพย์สิมาแยกออก เพราะว่าแก้วหนึ่งอ่ะ แม่ทิพย์ใส่บ่ได้ใส่ตัวเดียวแม่จ้ะ แม่ทิพย์ใส่สามใส่สี่ในอ่ะจ้ะ บัดนี้มันขึ้นมาเสีย มันขึ้นใหญ่แล้วแม่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็เลยต้องมาแยกออกเนี่ย รากเขาออกข้างนอกแล้วจ้ะ เนี่ย ก็เลยต้องมาแยกออกแม่จ้ะ แยกออกเพราะว่ารากเขาออกแล้ว แยกออก ให้อยู่ไผอยู่มันแม่จ้ะเพื่อนๆ บัดนี้ก็สิมากล้าผักนำ โอ้ย กล้าถั่วลันเตาเพิ่มจ้ะเพื่อนๆ กล้าถั่วลันเตาเพิ่ม ไอ้ผักที่แม่ทิพย์ ไอ้ต้นมะเขือเทศที่แม่ทิพย์จะแยกออกนี่ก็มะเขือเทศนี่จ้ะ มีอยู่สี่สายพันธุ์เด้อจ้ะ มึงรากเขาออกแล้ว รากเขาลงเลิกแล้ว มีอยู่สี่สายพันธุ์จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวแต่ว่าแม่ทิพย์จะกล้าไอ้นี่ต่อกันจ้ะ กล้าไอ้ถั่วลันเตาก่อน แม่ทิพย์ถึงจะแยกเบี้ยมะเขือเทศ เขาเป็นเม็ดบ่เต็มเลยจ้ะ เม็ดแห้งๆ เหี่ยวๆ แต่ว่าเกิดดีดีจ้ะเพื่อนๆ เกิดดีคักนี่ แม่ทิพย์จะหว่านลงหมดเลยรอบนี้ ก็สิใส่หลายเติบอยู่จ้ะรอบนี้ สถานที่มันกว้างอยู่แม่จ้ะ มองไง สิเอาเข้าลงดินนั่นน่ะจ้ะมันกว้างอยู่เพิ่นก็เลยว่า ปลูกอีกว่าซั่นว่า กล้าอีกว่าซั่น แม่ทิพย์ก็เลยสิกล้าตามเขาว่า แต่ว่าสิบ่ใส่กระจอกคือเก่าจ้ะงวดนี้สิใส่ลง พลาสติกดำนี่เลย บัดนี้ค่อยสิมาแยกเบี้ยเอาแม่จ้ะเพื่อนๆ อากาศยามมื้อแลงก็ยังหนาวอยู่เด้อจ้ะยังหนาวยังแบบว่าเป็นน้ำแข็งอยู่แม่จ้ะ ผักแม่ทิพย์เอาออกไว้ข้างนอกกะลำดาวกับ ไอ้โคลาบี้ กลางคืนก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้ะแต่ว่ากลางเว้นรู้สึกว่าแดดดีอยู่ กลางเว้นนี่ มันก็ไคแน่จ้ะเพราะว่ามันมีแดดกลางเว้น นี่จ้ะ แม่ทิพย์จะเฮ็ดจังซี่เลย แล้วก็ เอาดินกบเอา ดินกบอีกรอบนึง แค่นี้เลยจ้ะ เป็นอันว่าเรียบร้อย กล้าถั่วลันเตาเพิ่ม แล้วก็แม่ทิพย์ก็สิมาแยกเบี้ยนั่นจ้ะ แยกเบี้ย กบแล้วมันนี่สิเอาเข้าไปไว้ในบ้านจ้ะรู้สึกว่าสิไว้นี่เดี๋ยวก็สิมีแนวมากินอีกแม่จ้ะต้องเอาเข้าไปไว้ในบ้านตอนแรกแม่ทิพย์ว่าจะเอาไว้ข้างนอกนี่แหละจ้ะ บัดนี้รู้สึกว่าเห็นมีแนวมาดึงต้นที่มันขึ้นแล้วแม่จ้ะ แม่ทิพย์ก็เลยต้องเดี๋ยวเอาเข้าไปไว้ในบ้านนี่คือเก่า บัดนี้ก็สิมานี่จ้ะ เบี้ยมะเขือเทศแม่จ้ะแม่ทิพย์จะเอาลงแก้วจังซี่เพราะว่า อันนี้มันเหลือบ่หลายจ้ะ แม่ทิพย์ก็สิลงแก้วเอาเพราะว่ามันยังเวลามันข้างนอกมันยังเอาลงบ่ได้แม่จ้ะ ก็เลยต้องมาแยกสิก่อนเพราะว่าข้างนอกมันยังอากาศมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่แม่จ้ะตอนกลางคืน เนี่ย ย่านเขาทนบ่ได้แม่จ้ะย่านเขาสู้หนาวบ่ได้ก็แม่ทิพย์ก็สิมาแยกออก ใส่จังซี่ก่อนจ้ะ รอให้มันอุ่นขึ้นมาอีกก่อนจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ถึงจะเอาลงเพราะว่า มะเขือเทศอยู่นี่มันมี4สายพันธุ์แต่ว่าแม่ทิพย์บ่ฮู้ดอกจ้ะ แม่ทิพย์หลงแล้วว่าไอ้ มันมีสายพันธุ์ใดแน่ที่บ่ได้เขียนไว้แม่จ้ะฮู้อยู่ว่ามี4สายพันธุ์ สิฮู้อีกทีนึงก็ตอนที่มันเขาออกลูกพุ่นละจ้ะ บ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใดเลยจ้ะสับสนแล้วเนี่ย จังซี่แม่ทิพย์ก็สิมาแยกออก บางกระจอกมันก็มีอันเดียวอยู่จ้ะ แต่ว่าบางกระจอกมันก็มี4มี5มี3ไป แม่ทิพย์อัดลงบัดนี้เพราะว่า ช่วง หน้าปลูกกับแม่จ้ะแม่ทิพย์จะเอาไว้ข้างนอกพร้อมแล้วก็เอาไว้ในกรีนเฮาส์พร้อมแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ก็เลยสิมาเอาลงบัดที่สิแยกเขาออก เลี้ยงเขาในนี่ก่อนแม่จ้ะเพื่อนๆ จะเลี้ยงเขาในนี่ก่อนให้เขาอากาศเขาอันนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ จังสิขยับขยายไปได้ไหมจ้ะ เนี่ยจังเสีย เห็นบ่ต้นนี้มีอยู่3ต้นพุ่นจ้ะแก้วนี่ หลงแล้วจ้ะว่าไอ้ มะเขือเทศสายพันธุ์ใดพันธุ์ใดหลงแล้วลืมแล้ว เพราะว่าหูอยู่ว่ามีสาย4สายพันธุ์แต่ว่าบ่ได้เขียนว่ามันสายพันธุ์ใดเป็นสายพันธุ์ใดแม่จ้ะ ที่เฮ็ดไว้นี่ ต้องมึงตอนเขาออกลูกพุ่นละจ้ะ ลากเขาออกแล้ว ก็สิได้มาแยกแม่จ้ะเพื่อนๆ ไก่มันกระตากมันจะไข่ กลางเว้นมันฮ้อนอยู่จ้ะเพื่อนๆในกรีนเฮานี่ฮ้อนเลยล่ะจ้ะ กลางเว้นน่ะแดดส่องฮ้อน ต้องเอาไว้ในกรีนเฮานี่ล่ะก่อนจ้ะมันเอาออกไปข้างนอกพันใดดอก ก็จะเฮ็ดไว้จังซี่ก่อนมาแยกต้นเขาออกแม่จ้ะแยกต้นกล้าเขา แล้วก็เลี้ยงในนี่ก่อนเพราะว่า มันเอาออกข้างนอกพันใดมันหนาวอยู่ย่านมันตาย ย่านเขาตาย แล้วก็ซื้อมาแพงพร้อมแม่จ้ะพวกเนี้ย เม็ดพันธุ์ผักนี่ซื้อมาแพงแต่ว่าปีหน้าแม่ทิพย์ก็คือสิ บ่ใครได้ซื้อดอกจ้ะแม่ทิพย์ก็สิเก็บไว้แม่จ้ะ เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ ต่อไป เนี่ยต้นนี้แม่ทิพย์เพิ่งใส่หลายแม่จ้ะ ต้นนี้มีจักต้นมี5ต้น บัดนี้ก็สิแยกออกแม่จ้ะแยกเป็น แต่ละพันธุ์ออก เนี่ยต้นนี้มีตั้ง5ต้นพุ่นนะ โอ้ย บ่อึดกินดอกจ้ะ คันแม่นเขาขึ้นเต็มที่นะปีเนี่ย ปีกายอึดอยู่เด้อจ้ะปีกายอึดมะเขือเทศกินอยู่เพราะว่า แม่ทิพย์เพิ่งย้ายมานี่ใหม่แล้ว บ่ได้เฮ็ดแบบเต็มที่แม่จะปลูกอยู่แต่ว่าหั้งบ่เต็มที่ นี่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ก็แยกต้นกล้าของ มะเขือเทศแล้วเลยจ้ะเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้ซื่นปานใดเพราะว่ามันเพิ่งแยกแล้วแม่จ้ะบัดทีนี้มันก็ยังแดดอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็ให้แดดลงกันนี่จักหน่อย มะเขือเทศอยู่นี่มี4สายพันธุ์จ้ะ แม่ทิพย์ปลูกหลายหลายแม่ทิพย์คือเฮ็ดหลายแท้บุแม่ทิพย์ก็บ่ฮู้คือกันมั้งเนี่ย นี่สายพันธุ์ที่2แต่ว่าแม่ทิพย์จำบ่ได้ว่าไอ้ตัวใดเป็นตัวใดจ้ะสายพันธุ์น่ะ ต้องมึงตอนเขาออกลูก มีลูกจ้ะ หลายอีหลีแม่ทิพย์ปลูกหลายอีหลี แต่ละพันธุ์น่ะ10กว่าต้นจ้ะนี่สายพันธุ์ที่3จ้ะเพื่อนๆสายพันธุ์ที่3หลายแห้งเพราะว่า แม่ทิพย์จะปลูกเทิงข้างนอกนำแม่จ้ะแล้วก็ปลูกในกรีนเฮาส์นำ แล้วก็เอาไว้ข้างนอกพร้อมแม่จ้ะจะไว้ทั้งสองหม่อง บัดนี้ ตัวนี้เป็นออร์แกนิกเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ละแพงที่สุดเลยจ้ะ เม็ดมะเขือเทศเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกเนี่ย แพงที่สุดจ้ะ มี4สายพันธุ์ยังว่าแต่ว่าแม่ทิพย์บ่แน่ใจว่า ตัวใดมันเป็นพันธุ์ใดแม่จ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์บ่ได้เขียนไว้ เนี่ย ต้องรอมึงอย่างเดียวคือตอนเขาออกลูกแม่จ้ะ ก็ เอาเขามาปฐมพยาบาลเนี่ยก่อนเพราะว่าเขาขึ้น ใบจริงเขาขึ้นใบ2ใบแล้วแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยต้องแยกออกแล้วก็ปฐมพยาบาลเขาไว้เพราะว่า ข้างนอกมันยังหนาวอยู่แม่จ้ะยังเอาออกบ่ทันได้ ก็เอามาเลี้ยงเขาไว้ในกรีนเฮาส์ก่อนจ้ะ แล้วค่อยต้นเขาใหญ่กว่านี้แล้วแม่ทิพย์จังสิเอาออก ตอนนี้ต้นเขาบ่ทันได้ใหญ่ แม่ทิพย์ก็จะเลี้ยงไปก่อนแม่จ้ะเลี้ยงจังซี่ละจ้ะ มื้อนี้แม่ทิพย์ก็กิจกรรมของแม่ทิพย์ก็แยกเบี้ยไอ้ มะเขือเทศจ้ะเพื่อนๆแยกเบี้ยมัน แยกออกจากกันเพราะว่าแม่ทิพย์ เพาะหลายโพดบัดนี้ก็สิมาเลี้ยงมันแม่จ้ะเลี้ยงมันจนกว่าเขาใหญ่กว่านี้พุ่นละจ้ะถึงหน้าปลูกแม่ทิพย์ถึงจะเอาออกข้างนอก แล้วก็เอาไว้ในกรีนเฮาส์นำเอาออกข้างนอกนำจ้ะเพื่อนๆนี่ ก็แม่ทิพย์ก็มาถ่ายให้มึง กิจกรรม หาแนวเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆปลูกผักกินเองจ้ะ ชีวิตต่างแดน หากินปลูกกินเองจ้ะ จั่งบ่ได้ไปซื้อเขา